หมีโคอาล่า ถึงแม้จะมีชื่อว่าหมี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หมีนะครับ เขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระเป๋าหน้าท้องชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกับจิงโจ้ แต่ด้วยรูปร่างที่น่ารักคล้ายกับหมี และชีวิตส่วนใหญ่ที่ใช้ไปกับการนอนหลับบนต้นยูคาลิปตัสทำให้คนทั่วไปเรียกว่าหมีโคอาล่า โดยลักษณะเด่นของหมีโคอาล่า ใบหน้าที่น่ารักด้วยดวงตากลมโต จมูกเล็ก และขนนุ่มสีเทา จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่หมีโคอาล่าจะเป็นที่รักของใครหลายคน นิ้วของหมีโคอาล่าจะมีนิ้วเท้าที่พิเศษ ช่วยในการเกาะกิ่งไม้ได้อย่างแข็งแรงและคล่องตัว หมีโคอาล่าชอบกินใบยูคาลิปตัส ใบไม้ชนิดนี้มีสารพิษ แต่หมีโคอาล่าสามารถย่อยได้ ส่วนใหญ่หมีโคอาล่าใช้ชีวิตไปกับการนอนหลับ การกินและการพักผ่อนบนต้นไม้ ทำไมหมีโคอาล่าถึงนอนเยอะ ใบยูคาลิปตัสให้พลังงานต่ำ ทำให้หมีโคอาล่าต้องนอนหลับนาน แปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน เพื่อประหยัดพลังงาน ที่อยู่อาศัยของหมีโคอาล่าจะอาศัยอยู่ในป่าที่มีต้นยูคาลิปตัสเป็นจำนวนมาก พบได้ในประเทศออสเตรเลียเท่านั้น หมีโคอาล่าเป็นสัตว์ที่น่ารักและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การอนุรักษ์หมีโคอาล่าจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้ลูกหลานของเราได้เห็นความน่ารักของหมีโคอาล่าต่อไป